หลายคนอยากเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่ ซึ่งครีมสตูดิโอเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่อยู่ในวงการมานานกว่า 8 ปี และเป็นแฟรนไชส์ที่น่าสนใจ ทำไมแฟรนไชส์นี้ถึงได้รับการตอบรับมายาวนาน เราไปดูข้อดีของครีมสตูดิโอกันดีกว่า ครีมสตูดิโอเริ่มก่อตั้งครั้งแรกในปี 2557 จากการเป็นร้านขนมร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น ด้วยการมองเห็นโอกาสทางการตลาดเบเกอรี่ในเมืองไทย ทำให้เริ่มมีการพัฒนาสูตรที่เหมาะสมกับคนไทย เมนูไม่เหมือนใคร ทำให้ร้านครีมสตูดิโอได้รับความสนใจ และมีคนรู้จักมากขึ้นครีมสตูดิโอให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพเป็นหลัก ลูกค้าทุกคนต้องได้รับสินค้าที่ดีที่สุด มีมาตรฐาน GMP และอย.จนทำให้ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น ทำให้ตัดสินใจพัฒนาธุรกิจเข้าสู่ระบบแฟรนไชส์เปิดขายแฟรนไชส์ครั้งแรกในปี 2563 ครีมสตูดิโอให้บริการขนมที่ครอบคลุม ทั้งไอศกรีม วาฟเฟิล เครป คากิโกริ ซึ่งทุกสินค้ามีการเตรียมวัตถุดิบให้ผู้ลงทุน พร้อมทั้งนำไปใช้งานได้ทันที ดังนั้นทุกเมนูทุกสาขาจึงมีรสชาติที่เหมือนกัน ผู้ลงทุนไม่ต้องปวดหัวกับการตีแป้ง ครีมสตูดิโอคิดหาวิธีให้ทุกคนทำธุรกิจได้ง่าย ด้วยการทำวัตถุดิบให้เรียบร้อยไว้แล้ว ไม่ต้องตีแป้ง นำไปอบใหม่ได้ทุกจาน เสิร์ฟลูกค้าได้รวดเร็วทันใจ ลงทุนครั้งเดียวคุ้มค่า เพราะครีมสตูดิโอมีเมนูเบเกอรี่และเครื่องดื่มรสชาติดีไว้บริการ ลูกค้าสามารถรับประทานคู่กัน ได้อร่อยเต็มอิ่มจุใจ ทุกสาขาของครีมสตูดิโอมียอดขายดี มีกำไรกว่า 50% จากยอดขาย ยกตัวอย่างสาขาที่ปัตตานี มีลูกค้าเต็มร้านทุกสัปดาห์ ทั้งชั้น 1 และชั้น 2 ครีมสตูดิโอมีแพ็กเกจการลงทุนหลายแบบเช่น ครีมสตูดิโอ Waffle Stick and All Premium Ice Cream ราคาลงทุน 40,000 บาท เมนูที่ขายได้ในแพ็กเกจนี้คือ Waffle Stick ซอส และไอศครีม และแพ็กเกจใหญ่จุใจ ครีมสตูดิโอคาเฟ่ราคาลงทุน 150,000 บาท จะได้ขายทั้งวาฟเฟิล เครป ไอศครีม บราวนี่ คากิโกริ toast คุกกี้นิ่ม เค้กหน้าล้น เครื่องดื่มเฟรปเป้ และยังมีแพ็กเกจอื่น ๆ ที่น่าสนใจ ไว้บริการผู้สนใจ ซึ่งในโอกาสคืนทุนระยะเวลานี้ขึ้นกับทำเลในการเปิดร้าน และการบริหารจัดการร้านที่มีคุณภาพ และจะต้องมีทำเลที่ดี รวมถึงมีเมนูยอดฮิตที่ขายดีของร้าน ก็มีโอกาสคืนทุนได้เร็วขึ้น ปัจจุบันครีมสตูดิโอมีสาขาทั่วประเทศ 10 แห่ง เน้นในพื้นที่ห้างสรรพสินค้า และย่านธุรกิจพร้อมกับการพัฒนาเมนูให้มีความแปลกใหม่ สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รวมถึงพัฒนาช่องทางการจำหน่ายที่เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่น่าสนใจสำหรับคนรักเบเกอรี่ที่ยังคงได้รับความนิยมมาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน